เมื่อกี้พอดีหลวงพ่อฉันข้าวอยู่เนาะแล้วก็เปิดเสียงไปด้วยแล้วก็ฟังฟังฟังไป มีผู้ถามมีผู้ตอบมีผู้อธิบาย เนาะ ถ้าเราฟังดีๆแล้วก็พิจารณาตามคือต้องมีสติในการฟังอะว่าไปแล้วเนาะมีสติในการฟัง แล้วพิจารณาตามทุกคำพูด ตรงนี้เท่ากับว่าเป็นการทั้งปริยัติและก็ปฏิบัติเลยนะไปพร้อมกันเลยฟังไปพิจารณาตามพิจารณาตามพิจารณาตามแล้วก็ จริงๆตรงนี้มันก็จะเกิดปัญญาได้คือเป็นปฏิเวทได้แต่ว่าถ้ามีถามแต่ก็ ไม่ได้ตั้งใจฟังเท่าไหร่เพราะว่าในใจเนี่ยอาจจะ มันมีความคิดสวนขึ้นมาบ้างอย่างโน้นอย่างนี้บ้างเนี่ยตรงนี้จิตมันไม่สงบพอไม่สงบมันไม่เป็นสมาธิในการฟัง พอไม่เป็นสมาธิในการฟังปัญญาแน่นอนคือไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดปัญญาปัญญาก็ไม่เกิด ตรงนี้ก็เลยเป็นข้อเสนอแนะในการฟังธรรมเนาะเหมือนกับว่า โดยเฉพาะผู้ถามเนี่ยถ้าถามสิ่งใดไว้เนี่ยก็ให้จดจ่อ ฟังในคำตอบนะฟัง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  หลวงพ่อเชื่อเลยว่า จะเกิดปัญญาในขณะที่ฟัง ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เรื่องของความเจ็บนะเท่าที่หลวงพ่อ พูดที่ฟังอยู่ก็เหมือนกับว่า บอกว่าเนื้อเมื่อมันเจ็บอยู่เนี่ยมันเจ็บอยู่จะบอกว่าไม่ใช่เราได้ยังไงนะ ตรงนี้ คือไอ้ความที่ว่าเป็นเราเนี่ยมันเป็นความหลงอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่าหลงยึดถือในความเจ็บ นะความเจ็บโดยสภาพธรรมะเนี่ยมันก็เป็นแค่สังขารปรุงแต่งนะเป็นสิ่งที่เกิดเป็นสิ่งที่ดับ มันเกิดได้ดับได้เพราะมีเหตุปัจจัยนะ ถ้าไม่มีเหตุให้เกิดมันก็ไม่เกิดนะมีเหตุให้เกิดมันก็เกิด ตรงนี้ถ้าเราดูพิจารณาเรื่องเหตุเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องเหตุปัจจัยเนี่ย ก็จะเข้าใจได้ว่าความเจ็บเนี่ย มันเกิดเพราะแต่เหตุมันไม่ใช่ว่าเป็นเราแต่มันเพราะมีเหตุมันจึงเกิด เจ็บก็คือเจ็บนะมันก็มีอาการอย่างนั้นตามที่ทุกคนรู้จักว่าเจ็บอย่างนั้นนะที่เขาเรียกว่าเจ็บคือมันมีอาการ ทีนี้หลวง ก็ลองฟังดูแบบนี้คือจริงๆคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเยอะหมายความว่าถ้าพูดแบบนี้ไม่เข้าใจ ท่านก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่ง พูดอีกแบบหนึ่งไม่เข้าใจต้องพูดอีกแบบหนึ่ง ทีนี้หลวงพ่อพูดเรื่องแบบเชิงเขาเรียกว่า สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเดี๋ยวลองพูดให้ฟังสมมติว่าตอนนี้ที่แขนนะ สมมติว่าที่แขนของผู้ถามเนี่ย ไม่มีความเจ็บตอนนี้ไม่มีรับรู้ได้ว่าไม่มีไม่ปรากฏความเจ็บ ทีนี้โยมก็ลองเอาอีกมือหนึ่งเนี่ยมาบิด มาบีบมาจิกมาจิกมาทำให้มัน จนรู้สึกขึ้นมาว่ามันเจ็บ ก็ต้องลองทำดูนะแต่ถ้าไม่ลองทำดูมันก็ได้แค่มโนว่าเอ้ยถ้าหยิกมันก็ต้องเจ็บ อย่างนี้เรียกว่าคิดเอา แต่ความจริงเนี่ยต้องทำให้มันเหมือนกับมันต้องปรากฏก่อนแล้วก็พิจารณา เอาลองทุกคนก็ได้ที่อยู่ในห้องนะลองหยิกแขนดู พอหยิกปั๊บเนี่ยตรงเนี้ยความเจ็บเกิด ทีนี้ก็ลองมองสิว่าก่อนหน้าจะหยิกเนี่ยความเจ็บยังไม่เกิดเลย แต่พอหยิก ความเจ็บก็เกิด ความเจ็บมันเกิดได้เพราะอะไรเพราะมีอีกสิ่งหนึ่งที่มาเป็นเหตุปัจจัยให้มันเจ็บ เหตุปัจจัยนั้นคืออะไรก็อีกมือหนึ่งไง อีกมือหนึ่งแล้วก็มาบีบมาบิด เขาเรียกว่ามีการกระทำแบบนั้นอันนั้นแหละคือเป็นเหตุให้เกิดความเจ็บ เพราะฉะนั้นความเจ็บไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันเกิดขึ้นเองมันจะต้องมีเหตุ ตรงนี้หลวงพ่อก็ชี้ให้เห็นว่าความเจ็บมันเกิดขึ้นเพราะเหตุ แล้วก็เมื่อไม่หยิกแล้ว นะไม่หยิกแล้วปล่อยมือ ลองสังเกตสิเมื่อไม่มีเหตุความเจ็บก็ต้องดับไป แล้วก็ดับจริงๆด้วยพอไม่หยิกเนี่ยลองดู ความเจ็บก็จางคลายหายไป จนกระทั่งว่าดับไม่เหลือหมายถึงว่าความเจ็บตัวนี้ดับไม่เหลือ ทีนี้เรามองมาพิจารณาเรื่องความเป็นเราสิ ว่า ในเมื่อความเจ็บเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะเหตุ นะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราไปทำหมายถึงว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ คนใดคนหนึ่ง มากระทำแต่มันเป็นเรื่องของสภาวะ เพราะทุกอย่างธรรมะก็คือทุกสภาวะมันเป็นธรรมะเนาะ มีสภาวะอันหนึ่ง มีสภาวะอันหนึ่งมันก็ทำให้เกิดสภาวะอันหนึ่งมีสภาวะอันหนึ่งก็ทำให้เกิดสภาวะอันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยว่าความเจ็บเนี่ย จะเรียกว่าเป็นเราได้ยังไงในเมื่อ มันเกิดขึ้นได้เพราะเหตุต่างหากนะแล้วก็มันดับได้ก็เพราะเหตุต่างหาก มันจึงไม่อาจจะเรียกว่าเป็นเราได้เลยนะเห็นอยู่ จะแจ้งเลยนะแล้วก็ความดับไปเนี่ยมันดับไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเรามันจะต้องไม่ดับใช่ไหมถ้าเป็นเราคือเขาเรียกว่าเป็นอัตตาเป็นตัวตนเนี่ยมันจะต้องเที่ยงแท้แน่นอน หมายความว่าตัวเจ็บเนี่ยถ้าเป็นอัตตานะ มันจะต้องคงที่คงทนนะจะไม่มีวันเสื่อม เจ็บยังไงก็ทรงสภาพไว้อย่างนั้นกี่ปีกี่ชาติกี่นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่มีการเสื่อมไม่มีการดับไป ก็เพราะเหตุนี้เหตุเพราะว่ามันเสื่อมได้ดับได้แล้วก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ตรงนี้แหละเขาจึงเรียกว่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา รวมถึงไม่ใช่ของเราด้วย ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่านั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเรา เพราะนั้นถ้าเห็นตรงนี้ก็จะเข้าใจได้ว่า นี่แหละความเจ็บไม่ใช่เราแต่มีไหมความเจ็บก็มีแต่ก็ชั่วคราวแล้วก็หมดไป ไม่ใช่ว่าไม่มีอาการนั้นอาการนั้นมีแต่มีแค่ ชั่วคราวแล้วก็เสื่อมไปหายไปดับไป ตรงนี้จึงชี้ให้เห็นเลยว่า มันไม่ใช่เรา นะแต่ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของปัญญาเนาะผู้มีปัญญาก็สามารถ เกิดสติปัญญาคล้อยตามได้ยอมรับตามความเป็นจริงได้โอ้ ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา เป็นแค่สิ่งมีแล้วก็สิ่งดับ แค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องอาการนี้อย่างเดียว เนี่ย แค่ยกตัวอย่างนี้อาการนี้อย่างเดียวการพิจารณาอาการอื่นๆก็ไม่ยากละ ไม่ว่าจะเป็นความ อะไรก็ตาม ความไม่สบายใจความทั้งหมดทั้งสิ้นนะก็เป็นลักษณะเดียวกันเพราะมันเกิดมาแต่เหตุหมดเลย มีเหตุให้เกิดมันเกิดไม่มีเหตุให้เกิดมันก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นมันเกิดแต่เหตุแต่ทีนี้ปัญหาของ เรียกว่าปัญหาของพวกปฏิบัตินี่แหละเนาะเพราะว่ามันเป็นความหลงผิดเป็นความเข้าใจผิดมานานแสนนาน เพราะว่าไม่ได้ยินไม่ได้ฟังธรรมะนะหรือว่าอาจจะฟังไม่เข้าใจ ก็มันเกิดเป็นความหลงยึดถือ ความเจ็บ หลงอะเนาะถ้าไม่หลงก็เมื่อกี้ที่หลวงพ่อได้สาธยายไปแล้วว่าถ้าไม่หลง คือเห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้ความเจ็บ มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยนะไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่เราอันนี้คือไม่หลง แต่ถ้าหลงเมื่อไหร่ ก็เป็นกูเลยเป็นเราเลย เราเจ็บเนี่ยเราเจ็บจริงๆเราเจ็บจริงๆแต่จริงอะมันมีแค่ความเจ็บ แต่มันไม่ได้เป็นเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่หลงกับรู้รู้ก็คือรู้แจ้งเรียกว่าเป็นวิชาก็ได้ วิชาคือรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่า มันเป็นแค่สภาพธรรมะที่เกิดแล้วก็ดับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิชาวิชาก็คือหายโง่ แต่ถ้าเป็นอวิชชาก็คือว่าหลงผิดเข้าใจผิดก็เลยไปยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน เพราะนั้นพลิกนิดเดียวแค่นั้นเนี่ยเข้าใจถูกแล้วก็ไม่หลงยึดถือว่าความเจ็บเป็นเราเจ็บก็เจ็บไป อันนี้หลวงพ่อพูดเฉพาะความเจ็บนะแต่สภาวะอื่นๆมันมีมากมายมหาศาลเรียกไม่ถูกแล้วก็เกิดวนเวียนไม่จบไม่สิ้นเมื่อขันธ์ห้ายังไม่แตกไม่ดับเนาะมันก็อันนี้ดับอันนู้นเกิดอันนี้ดับอันนี้เกิดนะเพราะฉะนั้นโดยรวมภาพรวมๆก็คือถ้าเข้าใจแล้วคือไม่หลงไปยึดถือสิ่งใด มันก็มีแค่สิ่งนั้นสิ่งนั้นเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งนั้นเกิดสิ่งนั้นดับ แล้วก็ไม่หลงเมื่อไม่หลงแล้วใครจะทุกข์อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หลงนะก็มีตัวเดียวอย่างโยมนิชาว่าแหละทุกอย่างมันจิตทั้งนั้นแหละ นะรู้ก็จิตนะไอ้หลงก็จิตยึดก็จิต สุขทุกข์เอ้ยทุกอย่างจิตหมด อย่างอื่นมันไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาก็คือจิตอย่างเดียวเพราะนั้นแหละจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์จริงๆเพราะจิตเองก็ไม่เที่ยงนะ ไม่เที่ยงก็เหมือนกับความเจ็บเมื่อกี้มันไม่เที่ยง จิตเกิดก็เพราะมีเหตุปัจจัยให้เกิด ไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็ไม่ต้องเกิดเพราะนั้นเมื่อชีวิต โลกนี้มันมีแต่เหตุปัจจัยเนาะจิตก็เกิด แล้วก็ดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเพราะเหตุปัจจัยมันแปรปรวนอย่างอื่นแปรปรวน ก็จิตนั่นแหละจิตก็มีเป็นอย่างนี้เพราะนั้นตัวทุกข์ที่สุดก็คือจิต เห็นจิตก็ผู้ใดพบจิตผู้ใดเห็นจิตก็ไม่ได้เข้าใจก็เรียกว่าเป็นวิชาแล้วคือไม่หลงจิตว่าเป็นเราเราเป็นจิตจิตก็เป็นจิต ก็ให้มันเป็นเช่นนั้นไปจิตจะสบายจิตจะสุขจะทุกข์ไม่เกี่ยวกับใคร ก็เป็นตามเหตุตามปัจจัย ก็หลวงพ่อคิดว่าที่พูดมาน่าจะพอเข้าใจหรือ ฟังแล้วลองตอบหลวงพ่อสิว่า ยังลังเลสงสัยตรงไหนอีกไหม ทีนี้เมื่อเข้าใจแล้วปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ ต้องมีสติปัญญารู้รอบรู้ทันว่า ทุกอย่างที่กำลังปรากฏไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นการถามไม่ว่าจะเป็นความสงสัยไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งหมด นะที่มีอยู่ที่ตัวเนี่ย ถึงเรียกว่าขันธ์ห้าเนาะ นะ ไม่มีผู้หลงยึดถือว่าเป็นเราอีกต่อไป ปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้ นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นถ้าผู้มีสตินะเขาเรียกว่าต่อสติที่เป็นธรรมชาติที่เป็นอัตโนมัติเป็นออโต้เนี่ยมันก็จะไม่หลงยึด กับสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะปัจจุบัน นะ หมายความว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามรู้แล้ว แต่ไม่หลง แต่ให้มันหลงก็ไม่เป็นไรถ้าหลงเพราะว่าหลงก็ไม่ใช่เราอยู่ดี นะแต่ว่าถ้าหลงเนี่ยก็คือมันจะไปยึด นะแต่ถึงยึดแล้วมันก็ไม่ใช่เราอยู่ดี เอาเป็นว่าทั้งรู้ทั้งหลงทั้งยึดทั้งไม่ยึด มันก็ไม่เป็นเรา แต่มันอย่างเดียวคือถ้ายึดมันก็เป็นทุกข์แต่ถ้าไม่ยึด มันก็ไม่มีผู้ทุกข์ เพราะนั้นก็ เนี่ยเจริญให้มากเจริญให้มากคือรู้สึกตัว ที่เขาเรียกว่ารู้ตัวรู้สึกตัวหรือว่ามีสติสัมปชัญญะ รู้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ถึงเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเนี่ยไอ้ทางไอ้เรื่องของสติสัมปชัญญะเนี่ย เพียรให้มากเจริญให้มากก็เรียกว่าการเพียรเนี่ยเพียรให้มีสติเนี่ยสร้างเหตุสร้างปัจจัยเนี่ยนะ มันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คนที่ไม่ตั้งแต่ผู้ที่ไม่มีสติเลย เหมือนกับพวกเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกก่อนที่จะมาภาวนาทำกรรมฐานฝึกสติเนี่ย มันไม่รู้จักเรื่องสติไม่มีอะไรสักอย่างเลยมีแต่ความหลงหลงหลงหมดเลย แต่เริ่มฝึกสติไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า รู้แจ้งเกิดสติปัญญาเนาะรู้แจ้งตามความเป็นจริง ก็อย่างที่หลวงพ่อพูดมาว่าทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุ หมดเหตุมันก็ดับไป แล้วก็ ไม่หลงยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนอะไรอีกมีแค่สภาวะธรรมเกิดเกิดดับดับ ก็อันเนี้ยเพราะนั้นสติสัมปชัญญะเขาเรียกว่าเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงที่สุด นะไม่ใช่ว่า เอาคือมันต้องตั้งเริ่มต้นก่อนนั่นแหละเริ่มต้นก็คือเนี่ยรู้สึกตัวมีสติ ท่ามกลางมันก็ต้องมีรู้สึกตัวมีสติเบื้องปลายก็ รู้ตัวมีสติมีสัมปชัญญะอย่างเงี้ย รู้แจ้งแทงตลอด เพราะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก โอเคนะเอาใครมีอะไรจะ
ขออนุญาตหลวงพ่อเสริมเรื่องเดี๋ยวลืมค่ะ <laughs> ขออนุญาตหลวงพ่อเสริมเรื่อง กายตรงนั้นอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่า สงสัยเมื่อกี้ผู้ฟังอาจจะยังไม่เคลียร์เราจะพูดให้ละเอียดเรื่องของจิตกับกายมันตรงกันมันเข้าใจกันได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าจิตเราเห็นจิตนะคะเป็นขณะขณะเนี้ยถ้าไปฝึกด้านจิตเนี่ยค่ะมันจะเห็นการทำงานของกายด้วยไปในตัวอย่างเช่น มีอะไรมากระทบทางกายมันมีวิญญาณไปรับรู้ก็คือจิตเนี่ยค่ะรับรู้แล้วหนึ่งขณะแล้วดับไปโอเคนะคะ ขณะที่สอง มันจะผ่านสมองมาเป็นปลายประสาท ว่าเจ็บ ขณะที่สองวิญญาณไปรับรู้ว่าเจ็บตรงนี้ค่ะจิตไปรับรู้ว่าเจ็บเพราะฉะนั้นต้องแยกจิตที่เป็นขณะขณะให้ออกมันก็จะเห็นกายที่มันคืออันนี้ต้องใช้สมาธิค่อนข้างจะเยอะอยู่ในการที่จะแยกออกมาว่าตัวเวลาจิตมันไหลไปรู้ตรงนั้นเนี่ยค่ะกายมันเป็นหนึ่งขณะเท่านั้นนะคะแล้วมันก็ดับ ขณะที่สองคือรู้สึกว่าเจ็บตรงนี้ก็เป็นวิญญาณขันธ์เนี่ยแหละค่ะไปรู้สึกว่าเจ็บ แต่ความเจ็บมันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดจากปลายประสาทสมองเข้ามาร่วมด้วยกับกายตรงเนี้ยค่ะ ละเอียดต้องให้ละเอียดเรื่องจิตอะค่ะถึงจะเข้าใจว่าจิตมันทำงานยังไง ก็แค่เสริมเพื่อที่จะรู้เรื่องกายด้วยค่ะมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็ มันก็ละเอียดมากนะตรงนี้เดี๋ยวจะลองพูดดูเนาะ ถ้าพูดถึง ชีวิตเรียกว่าคนนี่แหละนะคนเราเนี่ยประกอบด้วยกายกับจิตสมมุติสองส่วนพอ กายก็คือ ส่วนหนึ่งซึ่งพวกเราก็คงพอจะรู้จักโดยคร่าวๆนะกายก็คือ ตัว เนี่ยตัวที่เคลื่อนไหวได้ที่เป็น อันนี้พูดพอให้เป็นเข้าใจนะว่ากายก็คือเนี่ยรูปร่างรูปทรงเนี้ย แต่ว่าถ้าพูดในขั้นลึกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของธาตุนะมันมารวมกันก็เรียกว่าเป็นกายขึ้นมา แต่ว่าเอาเป็นภาพพอจะเข้าใจได้กายก็คือ สิ่งที่หลวงพ่อว่านี่แหละ แต่กายเนี้ยมันไม่รู้อะไรเลยนะ มันไม่รู้อะไรสักอย่างนึงนะเพราะกายไม่มีคุณสมบัติที่จะรู้ตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้ามองให้เห็นภาพก็คือเหมือนกับ ท่อนไม้ท่อนฟืนนะโยมพอเข้าใจเห็นไหมท่อนไม้ท่อนฟืนก็คือใครจะเฉียงใครจะเผาไฟใครจะอะไรมันไม่รู้เรื่อง แต่จิตนะจิตเนี่ย มันมีทั้งความรู้ นะคือมันรับรู้ได้ รับรู้กายได้นะ แล้วก็รับรู้ทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยคืออารมณ์ที่มากระทบ มันก็รับรู้ได้ แล้วก็รวมถึง จิตเนี่ยนะ ในจิตอ่ะมันก็จะมีพวกสัญญาพวกสังขารพวกวิญพวก เวทนาสัญญาสังขาร พวกนี้ ก็อยู่ในก็เรียกว่ามันเป็นนามธรรมเหมือนกันจะเรียกว่าจิตก็ได้แต่มันไม่ได้เป็นจิตที่ทำหน้าที่รับรู้ แต่เป็นจิตเจตสิกเป็นจิตที่ประกอบด้วยจิต ทีนี้เวลาการทำงานของมันน่ะโดยเฉพาะเรื่องจิตอ่ะนะ มันออโต้มากเลยนะ ออโต้หมายความว่ามันจะไปรับรู้กายนะ พอรับรู้กายเนี่ยมันก็จะทำงานเป็นแก๊งของมันเลยก็คือพวกสัญญาสังขาร เวทนามันจะทำงานร่วมกันเสร็จสรรพในขณะจิตเดียว แล้วก็มันก็ทำงานวนๆอยู่อย่างเงี้ยพอมันรับรู้อะไรมันก็ ปรุงแต่งขึ้นมาทันทีเลยมีอารมณ์มีความรู้สึกขึ้นมาทันทีรับรู้อะไรก็จะมีความคิดมีความรู้สึกมีอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็วนๆๆๆนะและทุกอย่างเนี่ยเกิดแล้วก็ดับเกิดทันทีดับทันทีเกิดทันทีดับทันที เมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยจิตเนี่ยมันก็คือเขาเรียกว่าเป็นจิตที่เกิด นะ จิตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นจิตที่เกิดทำไมจึงเรียกว่าจิตที่เกิดเพราะ มันเกิดรับรู้แต่ละขณะแต่ละขณะแล้วก็ดับนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นจิตที่เกิดเป็นจิตที่ดับ แต่จริงๆถ้าเข้าใจถูก นะถ้าเข้าใจถูกมันก็คือจิตนั่นแหละ มันไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นของเราไม่ใช่เป็นอะไร เพราะว่าที่มัน เข้าใจผิด ว่าเป็นเราอะเรารู้เราได้ยินเรารู้สึกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือความหลงหมดเลย หลงไปยึดถือจิตไปหลงยึดถืออาการ ทีนี้พอหลงยึดถืออย่างนี้ถ้าตราบใดนะ ยังไม่แจ้งในเรื่องนี้ ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะทุกนี้ มันก็จะหลงอยู่ล่ำไปหลงยึดถือ แต่ถ้ามันเข้าใจมันก็จะรู้เลยเนี่ยก็สักแต่ว่าคือจิตจิตไม่ใช่เราอ่ะ มันก็เป็นของมันแล้วมันก็ทำงานของมันอยู่อย่างเนี้ยจนกว่าขันธ์ห้าจะแตกไป เพราะฉะนั้นทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราลองพิจารณาดูซิว่า ในเมื่อกายไม่รู้เรื่องอะไรนะ กายเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไร นะเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าทุกทางใจทุกทางใจอ่ะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอ่ะ ท่านบอกว่าโอเคเรื่องกายอ่ะนะมันมีอาการอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราไปดับมันไม่ให้มันเกิดเลยไม่ได้ไม่ให้เกิดอาการไม่ได้ แต่ทุกทางใจอ่ะมันดับได้สนิทก็คือว่า ใจไม่ทุกข์เลย ใจไม่ทุกข์เลยทีนี้ใจไม่ทุกข์เลยได้ยังไงก็ต้องเมื่อเห็น ความจริง ของจิตเนี่ยว่าจิตเนี่ยมันไม่ใช่เรานะแต่ตรงนี้มันต้องเห็นก่อนว่า เข้าใจก่อนคือมีปัญญาก่อนว่าจิตที่เกิดจิตที่ดับอ่ะอาการต่างๆทุกอย่าง มันไม่ใช่เราแล้วมันไม่เป็นเราแล้วนะความหลงผิดไม่มีเพราะนั้นไอเราที่เป็นผู้ทุกข์ก็จะไม่มี นะ เราที่เป็นผู้ทุกข์ก็จะไม่มีก็เหลือแต่จิต จิตเกิดจิตดับนั่นแหละคือจิตนะมันเป็นทุกข์ด้วยตัวของมันเอง แต่ไม่มีใครทุกข์ด้วยแต่เป็นเรื่องของ ของจิตเองที่มันเป็นทุกข์ด้วยตัวมันเอง นะ ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ไงถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้การปฏิบัติมันก็คลาดเคลื่อนหมด เพราะมันเข้าใจผิดว่าเรายังมีทุกข์ ใจของเรายังเป็นทุกข์ก็เลย มีตัวเราเนี่ยต้องคอยดูแลรักษาประคับประคอง เพื่อให้จิตเนี่ยมันดีมันไม่ทุกข์ อันนี้มันก็ผิดอีก เพราะนั้นเนี่ยถ้าเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงเนี่ยว่า ไอ้ที่ทุกข์ทั้งหลายเนี่ยคือจิตที่เกิดต่างหากที่มันเป็นทุกข์ จิตที่เกิดนะที่มันเป็นทุกข์ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ทุกข์เลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะต่อไปทางโน้นอีกแต่เอาตรงนี้ให้เข้าใจก่อนว่า ไอ้จิตเนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่าจิตที่เกิดแล้วเนี่ย จิตเนี่ยต้องดับและจิตนี้แหละคือตัวเองแหละมันเป็นทุกข์ แต่ทีนี้เราจะเข้าใจได้ไหมอะว่า ที่มันมีอาการต่างๆอะนะรวมถึงการรับรู้ต่างๆอะ มันไม่ใช่เรา และก็ที่มันเกิดก็เพราะว่ามันเป็น อะไรเขาเรียกว่ามันเป็นไตรลักษณ์ไง มันทนสภาพเดิมไม่ได้มันจะต้องดับไป แล้วก็มันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วก็จิตเนี้ย มันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนของเรา มันก็คือจิตก็คือจิต หลวงพ่อไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ก็ให้พอเห็นภาพได้ว่า เนี่ย จริงๆมันก็เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยให้เห็นตรงนี้ แต่ที่โยมนิชาถามนะเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะตอบไม่ตรงเพราะว่าไม่รู้จะถามลืมไปแล้วว่าถามอะไรแต่หลวงพ่อก็อธิบายตามแนวทางที่เห็นอย่างนี้ก็เลยมาบอกกันเอาแค่นี้ก่อนโยมนิชา
หลวงพ่อคะหนูไม่ได้ถามค่ะพอดีหนูแค่ขยายความ ของที่คำถามคุณโสเลอะค่ะตอนนั้นเขายังไม่เคลียร์หนูก็เลยแค่
อ๋อ
ขยายความเรื่องไอ้ตรงไปรับรู้ความเจ็บอย่างนั้นนะคะพอดีเขาถามว่า
ค่ะ
ความเจ็บมันคืออะไรมันเป็นรูปธรรมอะไรเงี้ยก็เลยเคลียร์ให้เขาผู้ฟังว่าจริงๆแล้วมันเป็นจิตที่ไปรับรู้ตรงกายก่อนที่มันเป็นหนึ่งขณะจิตทีนี้ตัวนั้นอ่ะมันดับไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปรู้ว่าอีกตัวเนี่ยมันคือความเจ็บที่มันมาจาก กระแสจากสมองอันนั้นก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการแพทย์ละแต่ว่า
ค่ะ
มันมาจากสมองตรงนั้นอ่ะไอตัวเจ็บเนี่ยค่ะใครเป็นคนรับรู้ก็คือจิตเนี่ยแหละค่ะแล้วมันเป็นคนละขณะกับตอนที่มันไปรู้ ที่มันโดนกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยพูดให้มันละเอียดหน่อย <laughs> ขยายความก็สรุปคือจิตนั่นแหละค่ะ ที่มันไปรับ
การที่เราไปรู้ผัสสะคือการสัมผัสนะครับ อะไรพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางความรู้สึกความคิดหรืออะไรพูดขันธ์ห้าก็ได้ครับ คำถามก็คือว่า มันสามารถไม่ต้องไปรู้ตรงตอนถึงขนาด นี่ไม่ใช่เราได้ไหมฮะ คำถามก็คือว่าเพียงแค่รู้ว่าผัสสะขึ้นมา เราก็ไม่เห็นความเป็นตัวเป็นตน ไม่ต้องไปรอคิดว่ามันนี่เป็นเราแล้วอะคือมันสามารถละตั้งแต่ตอนสัมผัสได้ไหมครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
เวลาสัมผัส เวลาผัสสะเอาต้องยกตัวอย่างเนาะจะได้เห็นภาพอย่างเช่นหลวงพ่อกำลังพูดเนี่ยมันก็มีเสียง แล้วก็กระทบ อันนี้อธิบายทางทฤษฎีก่อนนะ มีเสียงกระทบหูเกิดการได้ยินเขาเรียกว่าการได้ยินเกิดขึ้นก็ผัสสะนะ อันเนี้ยคือการได้ยิน แต่ ความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ใช่แค่ได้ยินแล้วตอนเนี้ย มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดเกิดดับดับยังไม่จบไม่สิ้นก็คือเสียงนี่กำลังเกิดหลวงพ่อเนี่ยกำลังอธิบายอยู่เนี่ย กำลังอธิบายอยู่นะ แต่ทีนี้ว่าถ้าสมมติว่าเอารู้จักแต่ภาษาแล้ว รู้จักถึงการได้ยินแล้ว แต่มันก็มีรู้ตัวหลังอ่ะที่มันรู้ตามติดไปเรื่อยๆอ่ะนะรู้ตัวหลังคือรู้อะไรรู้ว่าได้ยิน รู้ว่าดับไปแล้ว เนี่ย รู้ว่าได้ยินรู้ว่าดับไปแล้วมันมีอีกสิ่งหนึ่งอ่ะที่มารู้การเกิดการดับ นี่คือสภาวะของที่มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ แล้วก็ไอตัวที่รู้การเกิดการดับเนี่ยไอตัวเนี้ยถ้าสมมติว่า ผู้ปฏิบัติเนี่ยนะขอใช้คำว่าเป็นผู้ปฏิบัติถ้าไม่เห็นไอตัวรู้ ที่ไปรู้ถึงความเกิดความดับเนี่ย มันก็จะไปยึดถือว่าไอตัวรู้ตัวเนี้ยเป็นเรา คือเรารู้ว่ามีสิ่งเกิดสิ่งดับ เห็นไหม ตรงนี้หลวงพ่อต้องการชี้ให้เห็นว่าแม้จะ เห็นสิ่งเกิดสิ่งดับแล้ว สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราอันเนี้ยโอเคจบแล้ว แต่มันแล้วไอ้รู้ล่ะไอ้ที่มารู้สิ่งเกิดดับเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นมันว่าอะไรไปรู้ มันก็กลายว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นเราโดยอวิชชาเลยโดยความยึดมั่นถือมั่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าไอ้ที่รู้ความเกิดดับเนี่ย มันก็หลงยึดว่าเป็นเราทั้งที่ไม่ต้องบอกว่าเป็นเรานะแต่มันก็ต้องเป็นเราโดยความไม่รู้อยู่แล้ว แต่ถ้ารู้ถึงว่า อะไรล่ะที่มันมารู้ความเกิดดับเนี่ย แสดงว่าอันนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันแต่ความมีอยู่นี้ มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ไปแล้วมันก็เห็นได้เลยว่าอ๋อไม่ใช่เรารู้นี่ ไม่ได้มีเราเป็นผู้รู้สิ่งเกิดดับ แต่มันมีธรรมชาตินั่นแหละก็เป็นผู้รู้สิ่งเกิดดับ เพราะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นมากเลยว่าทำไมต้องรู้ ทำไมต้องรู้รอบรู้แจ้งรู้จริงรู้ให้ครบรู้ให้หมดรู้ให้ถ้วน ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน อย่างเช่นท่านบอกว่า ปัญญาคือรอบรู้ในกองสังขาร เห็นไหมท่านนี่เป็นคำนิยามศัพท์เลยนะเวลาพระให้ปาฏิโมกข์เนี่ยพูดถึงศีลสมาธิปัญญา ใช่ไหมศีลคือการสำรวมกายวาจาสมาธิคือ ความจิตตั้งมั่นปัญญาคือรอบรู้ในกองสังขาร นี่คือพระพุทธเจ้าสอนเรื่องปัญญาเพราะนั้นปัญญาเนี่ยจะต้องรอบรู้รอบรู้ก็คืออะไรรู้ รู้ในที่นี้ไม่ใช่รู้แบบจำแต่เป็นการรู้จากเหมือนกับว่ารู้คือพบเห็นรู้ <laughs> อย่างนี้มันไม่ใช่รู้จากการจำเพราะต้องรอบรู้ในกองสังขารนะเพราะทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นสังขารใช่ไหม สิ่งใดปรากฏสิ่งนั้นเป็นสังขารเกิดดับเกิดดับต้องรอบรู้รู้ให้หมดเพราะฉะนั้นมันจะต้องรอบรู้ถึงสิ่งถูกรู้และก็รอบรู้ถึง ผู้รู้ มันถึงจะรู้ครบรู้ถ้วนรู้หมดแล้วรู้แล้วมันก็ ไม่หลงยึดถือเพราะเข้าใจด้วยปัญญาว่า สิ่งถูกรู้ก็เป็นสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ผู้รู้เองนะ ผู้รู้เองก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เลย ไม่หลงยึดถือในสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เรียกว่าไม่หลงยึดถือในกองสังขาร เมื่อหลงไม่หลงยึดถือก็คือไม่มีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าคือไม่อุปาทาน ไม่ยึดถือสิ่งใดนั่นแหละตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงในธรรมที่สั้นที่สุดก็บอกว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น จะให้พูดบาลีสักหน่อยไหมล่ะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะนี่คือธรรมที่สั้นที่สุดแล้วรวมยอดที่สุดแล้ว คือไม่หลงยึดถือเพราะนั้นการที่จะสิ้นหลงได้มันจะต้องรอบรู้รอบรู้รอบรู้รู้หมดรู้ถ้วน ถ้าโดยย่อก็นี่แหละรอบรู้สิ่งถูกรู้รอบรู้ผู้รู้ มันก็ จบ เชิญ
ขอบคุณครับ ผมกำลังจะสรุปอย่างนี้ ไม่ได้สรุปหรอกครับ เพื่อจะ recap ว่าที่แม้แต่หลวงพ่อบอกว่าเฮ้ยในการฟังเนี่ยผู้ถามเนี่ยผมหมายถึงนั่งคนข้างล่างด้วยครับว่าได้เอาไปคิดตามและเกิดประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับที่หลวงพ่ออธิบายมารวมถึงหัวข้อครับ ไอ้ตัวผู้รู้เนี่ย ผมชวนให้คิดให้ทุกคนคิดตามครับว่า ปกติแล้วเนี่ยเราลองคิดตามว่าสิ่งที่เราอ่ะพอมีอะไรเข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาหูก็ได้ครับ เสียงที่หลวงพ่อพูดเมื่อสักครู่หรือใครที่พูดธรรมะก็ตาม เรามักจะเอาความจำ เอาความคิดชุดหนึ่งซึ่งได้รับมาถูกไหมครับ ไปตัดสิน ไปพิจารณาว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะหลวงพ่อพูดถูกอ่ะพูดถูกเพราะอะไรเพราะตรงใจหรือเปล่า หรือว่าพูดถูกเพราะว่ามันตรงกับความรู้ที่มีอยู่ความคิดความจำที่มีอยู่ใช่ไหมครับ และไอ้ตัวผู้รู้อะครับไอ้ตัวที่บอกว่าไอ้รู้ถูกหรือรู้ผิดตรงนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเรายึดให้มันเป็นทุกข์โทษก็คือเฮ้ยฉันรู้สมมุติถ้าเป็นโทษเฮ้ยหลวงพ่อพูดผิด หรือถ้า จะบอกหลวงพ่อพูดถูกหรือคนนั้นพูดผิดพูดถูกตรงเนี้ยเราจะไปยึดตัวผู้รู้เหมือนที่หลวงพ่อบอกอะครับ แล้วสุดท้ายอะ ไอตัวความรู้ที่มันมากมายไอที่มันบอกว่าเป็นผู้รู้ล่ะนะครับเอาแล้วทำไมถ้าเต็งบอกว่ารู้ถูกรู้ผิดแล้วเต็งจะมาฟังคนอื่นทำไมใช่ไหมแล้วเรารู้ด้วยประสบการณ์ของเราที่เรา รับรู้มาจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมครับมันจึงเป็นเหตุผมมองว่ามันจึงเป็นเหตุนะครับว่าทำให้เราชุดความคิดที่มีถ้าเราไม่ปล่อยตัวผู้รู้ ไม่ปล่อยตัวผู้รู้ไม่ปล่อยความยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถใช้ชุดความรู้หรือความจำจากการฟังการพูดที่มีเหมือนที่หลวงพ่อบอกได้เลย ประมาณนี้นะครับแต่เผื่อ ผมพูดผิดก็หลวงพ่อช่วยเสริมหรือโต้แย้ง ที่ผมสรุปมาจากหลวงพ่อครับประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับ
ก็เป็นความ เป็นการสรุปที่ก็โอเคก็อยู่ในร่องในรอยในกรอบนะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ต้องปัจจุบันนี้ ต้องไม่หลงว่าเรา เป็นผู้สรุป ไม่มีผู้สรุป ไม่มีผู้พูด ไม่มีผู้ฟังไม่มีอะไรเลย อ่ะวันนี้ก็น่าจะสมควรกับเวลาเนาะ แล้วก็ หมดคำพูด